เอาลูกขึ้นไปอ่อนพับแล้วก็ปีนเดินขึ้นไปอีกโอ้เนี่ยคือไม่ใช่แค่ประชาชนที่รู้สึกถึงความไม่เป็น universal design ที่ไม่ได้เป็นการดีไซน์สำหรับทุกคนสส หัวหน้าพรรค รู้ รู้แล้วเคยประสบการณ์เคยผ่านมาแล้วว่าเมืองที่มัน work เมืองที่มันให้อำนาจประชาชนมันเป็นยังไงผมโตมาอย่างนั้น ใช้ชีวิตอย่างนั้นขี่จักรยานไปไหนมาไหนได้ทุกที่ สามารถพับจักรยานขึ้นสาเป็น last mile first mile ไมล์แรกเพราะว่าบ้านเรามันเป็นซอยเยอะไงกรุงเทพมหานครวางแผน urban planning มามันเป็นซอยเป็นอะไรพอขึ้นรถเมล์เสร็จก็ต้องโอ้โหกว่าจะเข้าไปได้อีก สองสาม กิโลเนี่ยมันมันต้องใช้จักรยานช่วยมันต้องเอารถส่วนตัวมาช่วยมันก็เลยไม่ไม่ไม่เป็นกรุงเทพที่มันไร้รอยต่อร้อยรอยต่อสำหรับประชาชน ถ้า เรา ประชาชนสมาชิกพรรคยังสนับสนุนพรรคเราให้ความเมตตาเราเหมือนอย่างอดีตที่ผ่านมาท่านอยู่ข้างหลังเราเราก็จะอยู่ข้างหลังท่านท่านมีความหวังเราก็จะมีความหวัง เราเป็นความหวังให้ท่านได้เราก็มีวันหมดแรงเหมือนกันฮะแต่ถ้าพวกท่านเป็นความหวังให้เราอยู่เรื่อยๆ คอยช่วยสนับสนุนพวกเราเรื่อยๆเป็นการขับเคลื่อนพรรคด้วยสมาชิกจริงๆ เท่านั้นแหละถึงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้การเมืองสมัยนี้คือฝากความหวังไว้ให้กับคนสองคนมันขับเคลื่อนไม่ได้ท่านก็เห็นเอาซุปเปอร์แมนมาทำตอนนี้ให้กรุงเทพมันดีขึ้นก็ทำไม่ได้ มันถึงต้องเป็น empower Bangkok ให้อำนาจประชาชนทุกคนผลักผู้นำที่ดีรู้อยู่แล้วว่าการบริหารทรัพยากรคืออะไรใช้แค่กลุ่มคนไม่กี่คนอภิสิทธิชนไม่กี่คนในการขับเคลื่อนประเทศก็เห็นแล้วว่ามันตัน ต้องเลิกคิดแบบบนลงล่างแล้วก็มาคิดแบบล่างขึ้นบนเอาทรัพยากรคงไม่ว่ารวยดีมีจนผู้ชายผู้หญิง แอล จี บี ที คิว พิการไม่พิการให้เขาได้สามารถใช้อำนาจใช้ทรัพยากรของเขาได้อย่างเต็มที่เท่านั้นแหละกรุงเทพถึงจะเปลี่ยนและเมื่อกรุงเทพเปลี่ยนการที่จะเปลี่ยนประเทศไทยที่เหลือก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปเป็นไปได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับทุกคำถามนะครับ แล้วก็สอบขอบคุณสำหรับสสแล้วก็หัวหน้าพรรคที่ตอบคำถามให้กับทุกๆท่านนะครับ ก็ ผมขอทิ้งท้ายไว้นิดนึงก็คือจงเชื่อในพลังของทุกคนนะครับ พอทุกคนเข้ามามัดรวมกันแล้วเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ คนตัวเล็กตัวน้อยทุกคนสมาชิกพรรคทุกคนมีความสำคัญต่อพรรคก้าวไกลนะครับ ก็ลำดับถัดไปครับ เที่ยงพอดีเนาะเดี๋ยวขอเชิญทีมงานนะครับขึ้นมาจัดแจงเรื่องการแบ่งกลุ่มเวิร์กช็อปนิดนึงนะครับ แล้วก็ระหว่างพักทานอาหารกลางวันเนี่ยอยากจะให้เข้ามาพูดคุยกับสสอยากจะให้เข้ามาพูดคุยกับหัวหน้าพรรคอยากจะให้เข้ามาพูดคุยกับทีมโฆษกพรรคหรือทีมงานพรรคทุกคนนะครับ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเป็นกันเอง ทานอาหารกันเสร็จก็ไปทำเวิร์กช็อปกันต่อนะครับ เดี๋ยวขอรบกวนน้องออยทีมงานขึ้นมา